สวัสดีครับ ผมไก่นะครับตัวแทนของเซลล์จ่านะครับ วันนี้มาต้อนรับลูกค้าที่น่ารัก และมารับรถกับเรานะครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยพี่
ผมเมาส์นะครับ
พี่เมานะครับพี่เมาวันนี้มารับรถอะไรเอ่ย
ครับผม มิตซูบิชิ Xpander ครับ
ครับคันนี้จัดยุ่งยากไหมพี่ใช้เวลานานไหมเอางี้เลยเอาตรงประเด็นเลย
แป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียว
วันเดียวรู้เรื่องเลยครับ
วันเดียวรู้เรื่องใช่ไหมครับพี่แล้วก็
ครับผม
ตัวรถพี่โอเคไหม
โอเคครับ
ที่เราคุยกัน
ครับผม
นะฮะ
เช็คทุกอย่างให้โอเคหมดเลยครับ
ครับ
วันส่งมอบเรียบร้อย
พร้อมส่งมอบนะฮะแล้วก็ในเรื่องของงานบริการสถานที่ พี่ happy ไหม
อ่า
ควรมีอะไรปรับปรุงพี่พูดได้หมดเลย
ไม่มีครับพนักงานบริการโอเคสถานที่รองรับก็ดีมากครับ
โอเคโอเคนะพี่นะแล้วสุดท้ายนี้นะครับก็ตามธรรมเนียมนะครับก็เดี๋ยวให้คะแนนการบริการของเซลล์ไก่แล้วก็ของทางโตโต้คาร์นะครับเอาเดี๋ยวผมให้สัญญาณ1 2 3นะครับถ้าเผื่อโตโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจนะครับก็บอกว่าโตสุดยอดเหมือนเดิมเลยพี่นะฮะถ้าเผื่อไม่ใช่พี่ก็ยืนหล่อๆไปแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวผมให้สัญญาณเลยครับ1 2 3ครับ
โตสุดยอดครับ
โอ้ ขอบคุณมากครับพี่ยังไงนะครับผมตัวแทนบริษัทนะครับขอขอบคุณพี่เมาแล้วก็ครอบครัวนะครับแล้วขอให้พี่นะครับออกรถไปปลอดภัยนะครับแล้วก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆขึ้นไปครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ขอบพระคุณมากครับพี่
ครับผมครับสวัสดีครับ